สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเพจศูนย์จองพระเครื่องก็ขอนำเสนอในส่วนของ พระพิฆเณสน้อยนะครับ พระพิฆเนศ ที่มีชื่อรุ่นว่า สิทธายะคเนชานะครับ2นะครับ อันนี้องค์นี้เป็นรุ่น 2 แล้วนะครับ ของพระอาจารย์อรรณพนะครับกนันตสีโลนะครับ วัดถ้ำเขาน้อย จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ออกปีนี้นะครับเป็น เพิ่งออกเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็นะครับที่เห็นอยู่ในคลิปจะเป็น พระพิฆเณสน้อยนะครับ สิทธายะคเนชารุ่น 2 นะครับ ลักษณะของ พระพิฆเนศรุ่นนี้จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ น่ารักมากนะครับ พระพิฆเนสน้อยสิทธายคเนชา2รุ่นนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของ การที่องค์พระพิฆเนศนะครับกำลังทรงนั่งเป่าขลุ่ยนะครับ น่ารักมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ ขนาดขององค์พระพิฆเนศจะอยู่ที่นะครับความสูง 1.5 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็โดยประมาณ 7-8 เซน 7-8 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรนะน่ารักมากๆนะครับสำหรับองค์พระพิฆเนศน้อยรุ่นนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ เป็นเนื้อสำริดชุบสามกษัตริย์นะครับ ก็คือ เป็นเนื้อสำริดที่มีการชุบของเงินนาคและทองนะครับ ซึ่งมีความน่ารักและงดงามอย่างมากนะครับ ก็นะครับสำหรับ พระพิฆเนศรุ่นนี้นะครับ ท่านใดสนใจบูชาก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับ โดยทางเพจเปิดให้บูชาอยู่ที่3องค์ละ 399 บาทนะครับ แล้วก็ มีค่าจัดส่ง 50 บาทต่อบิล ช่วงนี้ทางเพจได้ทำการจัดส่งเป็นรอบๆนะครับ แล้วก็จะมีการตัดรอบก่อน 1 วันนะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ในการที่ทางเพจไม่มีการจัดการให้บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ และถ้า สั่งบูชานะครับ ต้องเป็นการชำระเงินเลยนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ